สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเกษตรอุดรออนทัวร์พบกับดิฉัน นางสาวกฤษณา กล้าหาญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดี ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีการผลิตผักปลอดภัยเพื่อจำหน่ายในตลาดอาหารปลอดภัยของโรงพยาบาล หนองหานนะคะ รวมถึงตลาดเกษตรกรอำเภอหนองหาน และตลาดทั่วๆไปในพื้นที่อำเภอหนองหานนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะผลผลิตส่วนมากจะเน้นไปทางผักปลอดภัยค่ะ โดยเกษตรกรนะคะไม่มีการใช้สารเคมี ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายในการผลิตผัก ถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ อยากทราบว่าสมาชิกมีการผลิตและจำหน่ายยังไง ตามดิฉันเข้าไปพบกับสมาชิกข้างในได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแม่นะคะ แนะนำตัวให้กับผู้ชมทุกท่านนะคะ เชิญค่ะแม่
สวัสดีค่ะ นางเหรียญทององอาจ รองประธาน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางราตรีแสนแก้วเป็นเลขาธิการกลุ่มค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานไหนนะคะ ทำไมถึงเราถึงได้มาปลูกผักรอบๆบริเวณนี้นะคะ
การตรงนี้คนจะเอิ้นว่าหนองหินเป็นเป็นที่สาธารณะค่ะเป็น
อืมค่ะ
เป็นหนองเก่าของตั้งแต่โครงการสมัย อีสานเขียวค่ะ ประมาณสามสิบกว่าปีขึ้นหลังค่ะคนจะมาขุดหลอกหนองที่เป็นหนองโบราณเป็นพื้นที่ของหนองสาธารณะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ก็ขุดเพื่อใส่ประโยชน์ให้เก็บกักน้ำสำหรับวัวควายในสมัยนั้นค่ะ แต่ทุกนี้มันรกร้างแล้วบ่ได้ใส่ประโยชน์หยัง
ค่ะ
ก็เลยมีงบประมาณมาซอย จากโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งโดยที่ได้ผลกำไรจากโครงการนั้นมา
ค่ะ
ก็เลยมารื้อตรงป่าที่มันบ่ได้ประโยชน์อย่างเช่นจะเป็นต้นไม้ที่บ่มีประโยชน์อย่างเช่นพวก
อืม
ต้นหนามต้นหยางที่ที่บ่สามารถที่จะเริ่มเติบโตใหญ่ได้เป็นพื้นใหญ่ได้จังซี่ไหมค่ะก็เลยมาแบ่งล็อกกันเพื่อที่จะทำเกษตร
ค่ะ
เริ่มแรกก็ปลูกประเสประขาไปตามภาษาคือได้ได้คนละหาเม็ดมั่งสิบเม็ดบัง
อืม ค่ะ
แล้วก็ความยาวนี่ก็คือยาวลงไปในหนองเพื่อที่จะใส่น้ำในหนองนั่นต่อมานี่มีหน่วยงานเพิ่นมาเห็นความสำคัญเห็นความร่วมมือของกลุ่มแต่ละคนเพิ่นก็เลยมีโครงการมาสนับสนุนหลายๆอย่างคือที่เว้าไปล่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้นะคะ ในบริเวณของเราตรงเนี้ยค่ะ มีสมาชิกที่ทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณหนองหินเนาะ หนองหินตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
กี่คนคะ
ตอนนี้ก็มีอยู่สี่สิบเก้าไร่ค่ะแล้วก็ไปปลูกตาม
สี่สิบเก้าราย พื้นที่ของตัวเอง
ตามพื้นที่ของตัวเองนี่เพิ่มเติมอีกค่ะ
อืม ค่ะ เรามีการบริหารจัดการยังไงคะ เห็นว่าเรามีแท้งน้ำ มีโซลาร์เซลล์ อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
น้ำที่เอาขึ้นมาจากหนองตรงนี้เราใช้ยังไงกัน
ก็คือเอาขึ้นมากักเก็บแล้วก็จะมีการปล่อยมาตามท่อน้ำเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็สิจับเก็บกันเป็นล็อกค่ะล็อกละห้าเม็ดกับยี่สิบบาทต่อเดือนค่ะเป็นค่าน้ำ
อ๋อ ก็คือเป็นเงินบริหารจัดการของกลุ่มอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เป็น ค่ะ เอาไว้ถ้าใส่บริหารจัดการในกลุ่มบางเทื่อไฟบางเทื่อบ่มีแดดก็ต้องได้ใส่ไฟใส่ไฟฟ้าซับก็เพื่อจ่ายค่าไฟด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ แสดงว่าเราก็มีการตั้งคณะกรรมการกลุ่มไว้อยู่แล้ว
มีค่ะ
เนาะ
ในกลุ่มนี้จะมีทั้งรองประธานมีคณะกรรมการบริหารมีการกักเก็บน้ำแล้วก็จะมีการระดมหุ้นคือหุ้นละหนึ่งร้อยบาทเริ่มแรกค่ะ
อ๋อค่ะ ดีมากเลยนะคะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเป็นทุนเริ่มต้นของกลุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่ากลุ่มเราอะค่ะ มีการปลูกผักตลอดทั้งปีเลยนะคะ ปลูกแล้วนะคะ เราไปจำหน่ายช่องทางไหนบ้างคะ
เริ่มแรกก็จะมีตลาดนัดเกษตรกรทุกวันจันทร์ข้างที่ว่าการอำเภอหนองหาน
ค่ะ
ซึ่งทางเกษตรเพิ่นเป็นผู้จัดเปิดตลาดให้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นการร่วมกลุ่มของหลายๆกลุ่มของไอ้อำเภอหนองหานที่สำนักงานเพิ่นส่งเสริมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี เอ็ม โอ ยู กับทางโรงพยาบาลที่จะแชร์กับกลุ่มวิสาหกิจปลูกผักอีกกลุ่มหนึ่งของบ้านดงเรื่องคือจะแบ่งแบ่งกันในแต่ละรอบแต่ละเดือนแล้วก็จะมีของไอ้พ่อค้าคนกลางที่เพิ่นเขามารับซื้อถึงสวนค่ะเพิ่นก็จะสั่งออเดอร์ไว้ที่นี่เกษตรกรก็จะแบ่งหน้าที่กันนะผู้ใดจะลงผักอีหยังได้ในแต่ละรอบแต่ละเดือนค่ะแล้วก็จะมีตามตลาดนัดทั่วไปนี่คือความสามารถของแต่ละเกษตรกรแต่ละรายที่จะสามารถเอานำผลผลิตของกลุ่มนี้ไปขายได้ค่ะ
อืมค่ะ อืม ทีนี้พอจะบอกรายได้เราได้ไหมคะว่าแต่ละปีสมาชิกเรามีรายได้อยู่ประมาณคนละเท่าไหร่ต่อปีอะค่ะ
แต่ละปีนี่ก็มี รายได้ของแต่ละคนนี่ก็จะรวมๆหลักแสนอยู่ค่ะ
โอ้เยอะเลยนะคะ
ถึง ถึงจะถึงจะเป็นเงินที่เฮามองว่ามันเยอะ แต่ถามมามองในในรอบแต่ละวันแต่ละเดือนนี่ก็บ่บ่ถึงกับว่าเยอะค่ะค่ะ เพราะว่ามันก็มีต้นทุนในการผลิตถึงจะต้นทุนบ่บ่แพงนัก
อืม ค่ะ
แต่ก็พออยู่ได้ค่ะ
อืม
ได้เป็นการช่วยเหลือจากเกษเกษตรอำเภออีกช่องทางหนึ่งที่เฮ็ดให้เกษตรกรเฮามีอยู่มีกินดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าทางโรงพยาบาลต้องการผักปลอดภัยเพื่อไปประกอบอาหารให้กับผู้ป่วย ทางกลุ่มเรามีการจัดการการผลิตยังไงอะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าเจอแบบกรณีที่ว่าเราเจอแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายพืชผักเราอย่างเงี้ยค่ะ
การเริ่มแรกก็การสำรวจเนาะค่ะก็เก็บหนอน
ค่ะ
แล้วถ้านั้นเราก็ใส่บิวเรียเมตาไลเซียมนี่ฉีดพ่นทุกๆสามมื้อค่ะ
ค่ะ เราผลิตขยายเองใช่ไหมคะสารสองตัวนี้สารชีวพันธุ์สองตัวนี้ค่ะ
จ้า คือจะไปขอหัวเชื้อทางเกษตรค่ะ แล้วก็จะมาขยายเพื่อต่อยอดสำหรับการใช้ให้มันได้ใช้หลายขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้สมมติว่าเราเจอหนอนและเรามีกระบวนการเอ่อดูแลรักษายังไง ยกตัวอย่างเช่นอ่าเรามีการใช้สารอะไรไหม
เริ่มแรกๆช่วงที่มันต้นน้อยอยู่เราจะใส่ใส่เดือนฝอยนี่แหละค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อควบคุมโตอ่อนของหนอนค่ะ
ค่ะ
ไล่แมลงแล้วถ้ามันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงในระยะเติบโตของต้นพืชนี่จะใส่พวกน้ำหมักหลายๆอย่างอย่างเช่นใบสาบเสือ มีสะเดา
ค่ะ
มีน้ำหมักจากยาสูบค่ะ เพื่อแต่เราต้องใส่โดยวิธีการสลับกันในสามมื้อฉีดอย่างหนึ่งต่อมาก็ฉีดอีกอย่างหนึ่งเพื่อมันจะหมุนเวียนหนอนจะได้บ่ดื้อยาค่ะ
อืมค่ะ
พวกน้ำหมักพวกนี้เราจะใส่อย่างเดียวกันบ่ได้ค่ะ
คือป้องกันการดื้อของ
แมลงค่ะ
แมลง อืมค่ะวันนี้พี่ราตรีจะพาเราไปเยี่ยมแปลงไหนบ้างคะ
ก็จะก็จะมีแปลงแตงของแม่กาไว้ชื่นใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แปลงของแม่เหรียญทององอาจค่ะ ที่เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเราตามพี่ราตรีไปกันเลยนะคะ ค่ะ ดิฉันนะคะมาอยู่ที่แปลงของสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดีค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกาไว้สื่นใจเด้อค่ะ ฉันอยู่กลุ่มปลูกผักปลอดสารค่ะ
ค่ะ
ผักปลอดภัยในกลุ่มบ้านนาดีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสวนของฉันก็เน้นมักแตง
แตงกวานะคะแม่
แตงกวา
ค่ะ อ่า ไม่ทราบว่าแม่ปลูกแตงกวานี้ประมาณสักกี่ไร่คะแม่
ปลูกหนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งไร่อ่า
หนึ่งไร่
ถามได้ไหมคะว่ารายได้ต่อต่อรอบในการผลิตเนี่ยได้ประมาณกี่บาทคะแม่
จ้า จ้า ได้ได้สามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยแล้วแต่คือมืออันนี้มันขึ้นอันนี้มันลงค่ะ
อ่า ต่อรอบการผลิตใช่ไหมคะ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งไร่
หนึ่งรอบในการผลิตนี่กี่เดือนคะแม่ ที่เราเก็บผลผลิตเนี่ยค่ะ
ปลูกปลูกหนึ่งเดือนเก็บหนึ่งเดือนค่ะ
เก็บหนึ่งเดือนก็ตกเดือนสองเดือนได้สามหมื่นกว่าบาทถึงสี่หมื่นถูกไหมคะ
ค่ะ จ้า จ้า แล้วแต่ขึ้นแล้วแต่ลง
อ่าอ่า ค่ะ แล้วแม่ขายตลาดที่ไหนบ้างคะแม่
ตลาดกับอันอำนาที่ว่าการอำเภอหนองหานค่ะ
อ่าก็คือตลาดนัดเกษตรกรเรานี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ จ้า
มีที่ไหนอีกไหมคะ
แล้วก็ แล้วก็เพิ่นก็มารับไปขายนำบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
แนวผักกันโอ้บักแตงเฮามันปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็กินอยู่นี่เบิดบ้านเบิดตำบลค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ มีพ่อค้าคนกลางมารับไหมคะ
อันท่านเพิ่นมาเพิ่นอยากได้ก็ให้ค่ะก็ให้เพิ่นอยู่
อืมแต่คือหลักๆเราก็ขายเน้นการจำหน่ายเอง ถูกไหมคะแม่อ๋อ
จ้า จำหน่ายเองผู้ใดมาพ้อก็ซื้อไป
ค่ะ อืม
ก็บ่ได้บ่ได้ค้างได้หยังจักเที่ยก็หมดไปเรื่อยๆแต่ละวันแล้วแต่บักแตงสิใหญ่ทัน
อืม อืมค่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนแม่กาไวกันนะคะ
บ่ได้ขายยาก
ตามมาเลยค่ะ ไปแม่เรากินไปเดินไปก็ได้เนาะ
จ้าค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ก็สิอิ่มตัวย่างบ่เซาก็สิอิ่ม
อืม ดกนะแม่เนาะ
จ้า
เดินค่ะแม่ ระวังค่ะแม่ ดกนะแม่เนาะ
จ้า
นี่ อืม
นกดีอยู่แต่ว่านกนกกินดอกมันนี่โอ้ยได้เคาะหมดมือ
อืม แม่เหยียบ
ได้เคาะหมดมืออิ่มแล้วเด้อกินแต่บักแตงหลาย
<laughs>
มากินให้ตาหมูเบิ่งยันแต่เพิ่นว่าบ่ปลอดภัยกินให้ตาหมูเบิ่งอยู่มื้อใดก็ได้
ดกมากเลยนะคะแม่ เก็บอีกทีวันไหนคะเนี่ย
จ้า มื้ออื่นนี่ล่ะค่ะพรุ่งนี้
อืม วันนี้ได้กี่โลนะคะแม่
มื้อนี้ได้มื้อนี้ได้ได้ห้าร้อยโลค่ะ
โอ้ห้าร้อยโล
จ้า
โลละกี่บาทนะคะวันนี้
โลละแปดบาทถึงสิบบาทค่ะ
แปดบาท อ่า ถ้าตีไปที่สิบบาท ห้าร้อยโลวันนี้ได้ห้าพันเลยเหรอคะแม่
จ้า จ้า
โอ้ ถือว่าเป็นรายได้ที่งามมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครอยากเรียนรู้นะคะ เข้ามาหาแม่กาไวได้เลยค่ะ แม่ไม่หวงใช่ไหมคะแม่
ไม่ไม่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แม่กาไวชื่นใจนะคะ ที่ให้เกียรติเราเข้าเยี่ยมชมสวนนะคะ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกแตงกวาปลอดภัยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมสวนเกษตรกรอีกหนึ่งท่านนะคะ ของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักบ้านนาดีนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะแม่ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกแปลงนะคะ ของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักบ้านนาดีค่ะ เดี๋ยวเราให้แม่แนะนำตัวนะคะ
ชื่อแม่เหรียญทององอาจ เป็นรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ค่ะ อ่า กิจกรรมในแปลงแม่ปลูกอะไรบ้างคะแม่
ส่วนใหญ่เป็นพริกค่ะเป็นพริก
พริก
ส่วนใหญ่เป็นพริก
ค่ะ อ่า อะไรอีกคะแม่
มีพริก มีถั่ว
ค่ะ ถั่ว
มีกล้วย
กล้วย
มีผักหอม
หอมค่ะ
มีฟักทอง
ฟักทอง อะไรอีกคะ
สลัด
อ่า ผักตระกูลสลัดนะคะ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ พันธุ์อะไรคะแม่ มะเขือเทศเรา
พันธุ์สีดา
มะเขือเทศสีดานะคะ ค่ะ แปลงนี้ก็ยังเป็นแปลงที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เห็นแม่ปลูกผักมากมายขนาดนี้แม่เอาไปจำหน่ายที่ไหนเหรอคะ
ที่ตลาดวันจันทร์ค่ะ
อืม
ตลาดเกษตรกรวันจันทร์
ค่ะ
ข้างที่ว่าการอำเภอค่ะ
ค่ะ ที่ไหนอีกคะแม่
มีขายทั้งเฟซทั้งไลน์
โอ้ แม่ขายออนไลน์ด้วยเหรอคะ
ค่ะขายทั้งไลน์
โอ้ แม่เก่งนะคะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ขายมาซื้อพ่อค้ามารับ
อืมหมายถึงพ่อค้าคนกลางเข้ามารับถึงสวนอย่างนี้เหรอคะ
มารับ จ้า จ้า
อืม
พริกกันที่แรกอะโลละร้อย ต่อมากอะโลละหกสิบ
ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คือประมาณหกสิบบาทถูกไหมคะ
ตอนนี้หกสิบบาท
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ถามว่าพริกแม่ปลูกเนี่ยตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนี้ได้ประมาณกี่บาทคะแม่ถามได้ไหม
สองแปลงนี้นะ
ค่ะสองแปลงนี้สองตรงนี้ใช่ไหมคะ
สองแปลงสอง แม่นสองแปลงเอาได้ขายได้สี่พันแล้วค่ะนี่
สี่พันกี่เดือนคะแม่สี่พัน
ขายตั้งแต่มกรา
มกรามาได้สี่พันแล้วสองแปลงนี้นะคะท่านผู้ชมสองแปลงแค่นี้นะคะได้เงินสี่พันแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าสองแปลงฝั่งนั้นก็จะอีกสี่พัน
ค่ะ
ก็คือเราเก็บไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อยๆ
ถูกไหมคะพริกเนี่ยเก็บอายุการเก็บได้กี่เดือนคะแม่
แล้ว เริ่มเริ่มเก็บมาแต่พฤศจิกากี่เดือนแล้วคะ
พฤศจิกา
ท่านว่า
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาห้าเดือน
อ่าค่ะ
อืมห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วก็ยังเก็บได้
ยังเก็บได้อยู่ยังงามอยู่เลยใช่ไหมคะแม่ยังงามเลยนะคะแม่ดูแลแปลงยังไงคะแม่ถึงมีการเก็บผลผลิตได้ยาวนาน
ค่ะค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยที่เกษตรเพิ่นสนับสนุนมาแม่นบ่
ค่ะ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้ไก่นี่ล่ะแล้วก็
อืม
ใส่ยายาฉีดป้องกันแมลงวันทองนี่ก็ใส่ยาสูบ
ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็เหล้าหมักไว้เจ็ดมื้อแล้วก็มาพ่นแล้วก็พ่นต่อเนื่องมันจั่งค่อยสิได้ผล
อ่า กี่วันเว้นคะแม่
คัน สองมื้อเว้น
สองวันพ่นครั้งหนึ่งสองวันพ่นครั้งหนึ่ง
แล้วก็พอดีบ่มีแล้วก็บ่พ่นอีกพอดีเราเห็น
อ๋อ ก็คือเหมือนไล่เขาไปถูกไหมคะ
แม่น
แม่เจอปัญหาอะไรอีกไหมคะนอกจากแมลงวันทองพริกเนี่ยค่ะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
บ่มี บ่มี
เพลี้ยก็ไม่มี
ค่ะ
ถูกไหมคะโอ้แสดงว่าแม่ดูแลแปลงได้ดีมากนะคะถึงสามารถเก็บผลผลิตได้
เพลี้ยบ่มี ค่ะค่ะ ค่ะ
ยาวนานเนาะ
ค่ะ
นอกจากแม่ปลูกพริกแล้วนะคะแม่ยังมีพืชหลากหลายเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมแปลงแม่กันนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะแม่
ค่ะ
นำไปเลยค่ะแม่อืมหมักพริกดกเนาะ
ดกดกคัก
แต่มันเป็นกุ้งแห้งอยู่นี่แม่ต้องเอาไตโคเดอร์มามาใส่เด้อ
มันมี มันมีแน่อยู่แล้วแม่เอามาเฮ็ดแล้วมันก็ได้ประโยชน์เด้อไปบอกเพิ่นต่อๆกันไป
อืม ฉีดตอนแรก
แม่น
ผักอีตูนี่ตัดขายมันนี่
นี่ ผักอีตู่ตัดตัดทุกจันทร์
อืม
นี่
อันนี้เป็นแปลงแมงลักนะคะนี่
อัน อันอันนี้รักษาบอกบอกเพิ่นต่อไปว่าซันไลต์สิได้ประโยชน์กว่าซุแนวเลยแก้ได้กว่าซุแนว
อืม อืม
เพราะว่ามันมันสิเป็นเพลี้ยดำแหมหัวหน้า
เป็นหยัง อ๋อ
นี่เป็นเพลี้ยดำแบบนี้
เดี๋ยวเพียดำจังเลยมั้งเนาะ
เพลี้ยดำอยู่ทางใต้นี่มันมันสิเหลืองลงหมดเลยคันเราเอา
อืม
ซันไลต์บ่ต้องส่วนผสมอิหยังเลย
พ่นในตีสั้นได้
มาราดแล้ว ราดตอนเช้ายามแลงก็มาราดออกแล้วก็จบเลยสบายเลย
หมักอื้อก็กำลังเป็นหมาก
ก็คือพันธุ์ขนาดนี้เด้
อืม
ได้หน่วยละร้อยสี่สิบ
หน่วยหนึ่ง
แม่น
ต้นหนึ่งในจักหน่วยมันนี่
เฮ็ดเป็นหลีกเป็นหลีกจั่งซี้ขายง่ายเพราะว่า
อ๋อพา
แม่นี่รับ รับประกันคุณภาพรับประกันรับประกันว่าอร่อยนุ่ม
พาเอา พาเอา ทุเรียนก็เริ่มใหญ่แล้วทุเรียนนี่
แม่น
ฝากไปเอามาผล
บ่เป็นใบด่างพอ
แมนแต่ว่าเป็น เพียนี่แหละใบมันก็ได้หยิกเนาะ
แม่น แต่ว่าดีบ่เป็นใบด่างสิเด้
ใบด่างก็ได้ตัดถิ่มถอนถิ่มหมดต้น
แม่น
จงไว้ก็ยังแม่นหนูบ่ได้ได้
เพิ่นรับประกันพันธุ์นี่แหมฮะ
ว่าบ่เป็นใบด่าง
แม่นมันสิอยู่กับสายพันธุ์มาสั่น
มันก็เป็นพันธุ์ต้านทานโรคอย่างคือจังมันสำปะหลังเนี่ยล่ะมันสำปะหลังก็มีพันธุ์ต้านทานโรคพันธุ์บ่ต้านทานโรคอันนี้พันธุ์หยังสั่น
แม่นแม่น อันนี้ของมันลำน้ำพองก็แต่ว่าแม่นรุ่นรุ่น
อืม นี่ตัวนี้นะช่วยกินเอาไปเสร็จเลย
รุ่นใหม่
ช่วยกินเพียแต่มันกินบ่ไหวที่นี่มันหน่อยหน่อย
แต่หมดแดงไส้มันก็ขึ้นกินเนาะแม่นแม่นสังเกตเบิ่ง
มดแดงไส้บ่ได้มาขึ้นกินเพียมดแดงไส้มันพาเพียไปขยายต่อ
แม่นบ่ <laughs>
มันมาคาบเพียไปขยายต่อ
อืม
เขาเข้าใจผิดว่ามันมากินเพียบ่แม่นเด้อมาคาบ
เข้าใจว่ามันมากินบ่แม่นติ
ตอนแรกมันเป็นยุคกิ่งหนึ่งแล้วมันก็ไปคาบใส่อีกกิ่งหนึ่ง
อืม อืม
ให้มันไปขยายต่อไปเรื่อยๆเพียมันยังบ่ยางอีกเด้ มดแดงไส้ผ้ามันไป
แต่ว่าเพียนอยู่พักอันอีตู้พักอัน แมงลักคือจังกำจัดง่ายแต่สันเด้เพีย
อืม
ดำน้อยๆ
อันกันเนาะ ค่ะสำหรับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแม่เหรียญทององค์อาจที่ให้เกียรติเราเข้ามาเยี่ยมชมแปลงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากจะทราบว่าทางกลุ่มอะค่ะมีแนวทางพัฒนา วิสาหกิจชุมชนเราในอนาคตยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ยังเป็นผัก จี เอ พี อยู่เนาะค่ะเนาะก็อยากต่อยอดพัฒนาให้มันเป็นผักอินทรีย์ให้ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็มีทรัพยากรที่เหมาะสมคืออยากเฮ็ดเป็นในเชิงการเกษตรท่องเที่ยวค่ะคือเราจะมีหนองน้ำมีผัก
อืมค่ะ
เราก็เลยอยากพัฒนาเพื่อให้ในกลุ่มนี้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งคือการท่องเที่ยวค่ะ มีการมานั่งชมแล้วก็ถ่ายรูปอีหยังแบบนี้ไหมคะเพื่อ
เหมือนเป็นจุดเช็คอินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อีกแบบหนึ่งค่ะ
อื ม
นี่คือเป้าหมายของกลุ่มค่ะ
อืมค่ะ พี่คิดว่า เอ่อกลุ่มประสบความสำเร็จมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะอะไรอะคะ
ค่ะ อย่างแรกคือหนึ่งต้องมีทรัพยากรค่ะ มีน้ำมีพื้นที่ที่จะทำเกษตร อย่างที่สองคือต้องมีใจรักค่ะ รักในการรักในสุขภาพของเจ้าของรักในใจ การอยากปลูกผักค่ะ อย่างที่สามคือทุกสมาชิกทุกท่านนี้คือมีความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ
คนหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งมาเฮ็ดคนหนึ่งก็มีอย่างหนึ่งมาเฮ็ดช่วยกันค่ะ
อืม
แล้วถ้ามีปัญหาหลาย ๆ อย่างก็จะมีหน่วยงานเพิ่นเข้ามาสนับสนุนแม่ในแนวแนะนำเพื่อเราจะได้ก้าวไปให้มันถูกทางค่ะ
อืม
ก้าวสั้นๆแต่มั่นคงค่ะ
ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจจะรับผักปลอดภัยของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดี หรืออยากเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ จะสามารถติดต่อได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตามเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ค่ะ
นางราตรีแสนแก้วค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ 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 แปด ห้า สาม ค่ะ
ค่ะ
หรือติดต่อได้ที่นี่ค่ะ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดี ตำบลพะงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ราตรีแสนแก้ว และสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรผู้ปลูกผักบ้านนาดีนะคะ ที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาเยี่ยมชมแปลง พร้อมทั้งนะคะ แนะนำวิธีการผลิตผักปลอดภัย ให้กับเราและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเกษตรอุดรออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย